สวัสดีค่ะ พี่ใหม่แบรนด์ตาตาติตี้ค่ะ พี่ใหม่ทำธุรกิจเกี่ยวกับช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณสาวๆ และคุณลูกค้าได้แต่งตัวอย่างมั่นใจและออกมาดูดีในสไตล์ของคุณในแบบของเรา ซึ่งจากปัญหาที่พี่ใหม่เจอมาตลอดเกือบสิบปีที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็ชุดเช่า ปัญหาแรกๆเลยอะค่ะ ลูกค้าจะไม่มีความมั่นใจในการแต่งตัว จะไม่มีความมั่นใจในการสวมใส่เสื้อผ้ายิ่งถ้าเป็นชุดออกงานนะคะ ซึ่งจะต้องโชว์สรีระหรือว่าเปิดนู่นนิดเปิดนี่หน่อยมันจะต่างกับการแต่งตัวในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ ลูกค้าจะไม่มีความมั่นใจเลย ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนหุ่นดี ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่ผิวสวยหน้าสวย ปัญหาเหล่านี้ค่ะจะหมดไป ถ้าคุณสาวๆหรือว่าคุณลูกค้านะคะรู้ว่าเราเป็นคนสัดส่วนหรือว่าเป็นหุ่นแบบไหนจำนวนหกประเภทที่พี่ใหม่จะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ ว่าเราควรจะเสริมตรงไหนปกปิดตรงไหนแล้วก็มันจะง่ายต่อการแต่งตัว มันจะง่ายต่อการหยิบเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าค่ะมาสวมใส่ เพราะว่าเรารู้แล้วละว่าเราอ่ะควรจะเสริมตรงไหน แล้วก็ เสริมจุดเด่นตรงไหน แก้ไขจุดบกพร่องตรงไหนอะค่ะ มันก็จะได้ง่ายในการแต่งตัว ซึ่งหุ่นหกประเภทที่พี่ใหม่จะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ ก็จะมีหุ่นทรงนาฬิกาทราย ซึ่งเป็นหุ่นในฝันของสาวๆหลายๆคน ที่อยากจะมีหุ่นทรงนาฬิกาทรายอะค่ะ หัวไหล่สะโพกจะเท่ากัน เอวจะขอด หรือว่าบางคนนะคะหัวไหล่อาจจะแคบกว่าสะโพกนิดนึงแต่ไม่เยอะมาก ซึ่งหุ่นเนี้ยค่ะจะเป็นหุ่นที่แบบว่า สวมใส่อะไรก็จะสวย สวมใส่อะไรก็จะดูดี การแต่งตัวของหุ่นนาฬิกาทรายเนี่ยไปได้หลายรูปแบบมากเลยค่ะ เพราะหุ่นทรงนาฬิกาทรายอะค่ะ เขาจะมีเส้นเอวอะค่ะแบ่งขั้นอะค่ะเป็นที่ชัดเจนมาก มันก็เลยทำให้การแต่งตัวหรือว่าการสวมใส่เนี่ยค่ะจะง่าย ส่วนหุ่นต่อไปก็คือหุ่นทรงลูกแพร หุ่นทรงลูกแพรนะคะ ก็จะเป็นหุ่นที่ช่วงบนนะคะ เล็ก ช่วงเอวคอด สะโพกจะใหญ่ สะโพกจะผาย หุ่นทรงลูกแพรเนี่ยค่ะ จะคล้ายๆกับหุ่นทรงนาฬิกาทรายที่พี่ใหม่กล่าวมาแล้วข้างต้น แต่หุ่นทรงลูกแพรค่ะ เอ่อ เขาอะค่ะจะเป็นคนที่ไหล่เล็ก แล้วก็สะโพกผายดูเหมือนกับบิยอนเซ่อะค่ะ เขาจะเป็นหุ่นทรงลูกแพร แต่สาวหุ่นทรงลูกแพรเนี่ยค่ะ ก็แต่งได้เยอะเหมือนกัน มาเสริมตรงช่วงด้านบนนะคะ ใส่เสื้อแขนตุ๊กตาก็ได้ ใส่เสื้อแขนฟูฟูหรือว่าใส่เสื้อที่เสริมฟองน้ำที่ไหล่อะค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะที่กำลังฮิตกันมา แล้วก็ หุ่นทรงลูกแพรเนี่ยค่ะ หาเข็มขัดเส้นเล็กๆเพื่อจะแบ่ง เส้นขอบเอวอะค่ะให้ชัดเพื่อที่จะให้มันแบบว่าดูดีแล้วก็สมสัดส่วนระหว่างช่วงช่วงบนช่วงบนกับช่วงล่าง กางเกงกางเกงทรงขาบานกางเกงทรงลุงอะค่ะสวยทรงลูกแพรสาวทรงลูกแพรใส่ได้เยอะ ค่ะแล้วก็หุ่นต่อไปก็คือหุ่นสามเหลี่ยมคว่ำช่วงบนจะใหญ่ช่วงล่างจะเล็กหุ่นทรงสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือช่วงบนนะคะไหล่ผายอาจจะมีหน้าอกบางคนมีหน้าอกบางคนไม่มีหน้าอกเอวก็จะเล็กลงมาแล้วก็ก้นจะลีบหรือว่าไม่มีก้นนะคะพูดง่ายๆแต่คืออย่าไปเพิ่มเอ่ออะไรที่หัวไหล่หรือว่าใส่เสื้อที่แบบว่าแขนพองแขนระบายแขนระฆังอะไรพวกนี้ที่ทำให้ดูช่วงบนยิ่งใหญ่ไปอย่างเงี้ยพี่ใหม่ไม่แนะนำมันจะทำให้แบบว่า ดูไม่โอเค ค่ะแต่ทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยหัวไหล่เอวสะโพกจะเท่ากันหมดทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย พี่ใหม่แนะนำว่าให้ไปใส่ใส่เสื้อคอวีเสื้อแขนกุดแล้วก็ใส่เสื้อที่เข้ารูปพอดีตัวไปเน้นช่วงเอวให้ดูคอดพวกนี้ค่ะจะทำให้ดูแบบว่ามีเอวจากที่ไม่มีเอวแล้วก็ใส่เชิ้ตก็สวยเชิ้ตคอเวียค่ะแต่พยายามอย่าใส่เชิ้ตคอจีนอะไรพวกนี้ค่ะมันจะทำให้ดูแบบเป็นสี่เหลี่ยมชัดเจนขึ้นส่วนกางเกงก็พยายามใส่กางเกงที่ เข้ารูปแล้วก็แต่ไม่รัดมากเกินไปนะคะทรงแอปเปิลเนี่ย จะเป็นผู้หญิงที่มีหน้าท้องเยอะช่วงบนอาจจะมีหน้าอกมีหน้าท้องแล้วก็สะโพกจะใหญ่แต่จะเป็นคนที่แบบว่ามีพุงอะค่ะมีพุงจะเยอะหน้าท้องอะค่ะจะหนาพวกนี้ค่ะให้ใส่กระโปรงเป็นเดรสตัวยาวๆแล้วก็อาจจะแบบว่า มีเข็มขัดหรือว่ามีโบ มาคาดเอวอะค่ะจะทำให้แบบว่าดูในเส้นแบ่งเอวทำให้ดูแบบมีเอวเล็กลง ผู้หญิงทรงสุดท้ายก็คือผู้หญิงทรงกลมผู้หญิงทรงกลมเนี่ยค่ะอกเอวสะโพกจะเท่ากันหมดจะเป็นรูปคล้ายๆกับทรงกลมอะค่ะ การสวมใส่เนี่ยให้เน้นเสื้อคอวี ผู้หญิงทรงกลมอะค่ะเอวเขาจะสูงอยู่แล้วให้ไปหาเข็มขัดเส้นเล็กๆเพื่อที่จะทำให้มีเส้นแบ่งเอวดูให้มันสัดส่วนมัน balance กันและทำให้เอวมันเล็กพยายามใส่เสื้อที่มาแรปหรือว่าพันพันพันกันนะคะรอบตัวมันจะทำให้ดูผอม ใส่เสื้อเดรสตัวยาวๆกางเกงเข้ารูปไม่ใส่กางเกงขาบานหรือว่ากระโปรงพุกพิที่แบบว่าย้อยๆมันจะทำให้ดูแบบใหญ่ๆเข้าไปค่ะ ค่ะจากทั้งหมดหกรูปแบบหกรูปร่างพี่ใหม่หวังว่าคุณสาวๆคุณลูกค้าจะถูกใจแล้วก็นำไป adapt ใช้กับตัวเองนะคะว่าเราควรจะสวมใส่แบบไหนควรจะปกปิดจุดไหนแล้วก็เปิดเผยตรงจุดไหนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ